ถึงรัฐบาลอนุทินรัฐบาลอนุทินก็ต้องมาบอกกับประชาชนที่ว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบ MOU ทั้งสองฉบับแล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไม ถ้าอยากจะเก็บไว้ก็บอกว่าอธิบายมา1 2 3 4 5ไม่อยากจะเก็บไว้ก็บอกว่า6 7 8 9 10ต้องออกมาบอกซะก่อนสิฮะไม่ใช่อยู่ดีๆจะโยนภาระมาให้ประชาชนโดยการลงประชามติ ถือว่าเป็นการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่รับผิดชอบ ต้องมีจุดยืนต้องมีท่าทีก่อนสิว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็คุณศรีหศักดิ์ วงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศคิดอ่านอย่างไรกับ MOU ปี 43 ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ MOU 44 ของพรรคไทยรักไทยณขณะนั้นซึ่งบัดนี้เป็นพรรคเพื่อไทยผมว่าต้องตั้งต้นตรงนี้ซะก่อน แล้วก็ต้องมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่มี MOU มาตั้งแต่ปี 44 43 และ 44 นั้นมีความคืบหน้าในการเจรจาทั้งบนบกและ บนผิวน้ำในทะเลในอ่าวไทยหรือไม่อันนี้เป็นภาระหน้าที่ของคุณอนุทินชาญวีรกุลและก็ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศและก็ท่านรัฐมนตรีกลาโหม คุณต้องกลับไปถามก่อน ว่ารัฐบาลว่าอย่างไงไม่ใช่อยู่ดีๆจะโยนมาให้ประชาชนลงประชามติในเมื่อประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ต้น